สวัสดีครับ พบกับธรรมะธัมโมโง่กันอยู่ได้ ไม่มีเจตนา จะว่าใครโง่นะฮะ แต่ต้องการฉุดกระชากความคิด ซึ่งมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง จะเรียกว่าโง่สำหรับตัวเองเนี่ยก็เรียกได้ แต่ การที่เริ่มต้น มาสนใจศึกษาพระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็ติดยึดกับคำสอนอันเป็นภาษาโดยไม่รู้จักไตร่ตรองมองไปให้ลึกซึ้งนะครับ ติดอยู่กับกรอบของภาษาในคำสอนนั้น ติดกับรูปแบบปฏิบัติ ที่ถ่ายทอดกันมาติดกับความเชื่อ ศรัทธา ในเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มันก็เลยไปรวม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 กัน ว่าถ้าเราไม่ต้องการจะเกิดต้องการให้หลุดพ้นเนี่ย มันจะต้อง ปฏิบัติด้วยการนั่งสมาธิ อย่างจริงจัง จะต้องรักษาศีล อย่างจริงจังนะศีลสมาธิจะนำไปสู่ปัญญาด้วย ถ้อยคำและภาษานี้ถูกต้องเลยครับ ศีลสมาธิ นำพาไปสู่ปัญญา แต่ความเข้าใจของเราที่ว่านั่งสมาธิอย่างจริงจังเพื่ออะไร เพื่อเงียบ ให้สงบ อ้าว เงียบแล้วสงบผมเรียนท่านผู้ชมไปแล้ว ว่าประสบการณ์ผม ไอ้เรื่องนั่งเงียบแล้วสงบเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงนาทีสองนาที ก็เงียบและสงบได้ แต่ มันไม่มีประโยชน์อะไรครับมันมีประโยชน์เฉพาะ ตอนที่นั่งและเงียบสงบเลยครับว่าไม่มีอะไรมาแทรกออกมาทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมแล้วก็เราเข้าใจในเรื่องของ สมาธิว่าคือการนั่ง นะครับ ตรงนั่ง ตัวตรง นะครับมือขวาทับมือซ้ายขัดสมาธินะครับแล้วเราก็จะต้อง ทำให้ได้อย่างนั้น นะครับจะปวดจะเมื่อยจะอะไรก็อดทนไปนะครับโดยการฝึกให้เกิดความอดทนถูกต้องถูก แต่ว่ามันก็มีวิธีที่ทำแล้วง่ายและสบายกว่านั้นการที่พ่อแม่ครูอาจารย์สอนให้ปฏิบัติให้ฝึกอดทนนั้น นะครับ ก็เพราะต้องการให้เรียนรู้ความทุกข์ ว่าเวลาทุกข์เกิดเนี่ยมันเป็นอย่างไรและ ในทางปฏิบัติจริง เวลาทุกข์เกิดเนี่ย มันมาจากอะไรครับมาจากความคิดของเราเอง นะครับ ความคิดอะไรก็ความคิดว่าเรา นั่งแบบนี้จะต้องปฏิบัติแบบนี้ นะครับเจ็บปวดรวดร้าวอดทนดูมันไปนะครับทั้งสิ้นทั้งปวง มันมาติดยึด กับความหมาย ของความเป็นตัวเรา ทั้งสิ้นนะครับแต่ลึกๆแล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่ท่านสอนเนี่ยนะครับ ให้นั่งและดูลมหายใจเนี่ยความจริงเนี่ยนะครับก็คือท่าน ไม่ต้องการให้มันตกภวังค์เข้าฌานไปนั่นก็คือการดูกายกายเนี่ยดูตั้งแต่ลมหายใจจนมาถึงร่างกายกระบวนการต่างๆนะครับ ดูความรู้สึก ที่เกิดขึ้นเพราะเมื่อมาดูความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไอ้ความคิดซึ่งเป็นตัวเจ้าปัญหาตัวที่จะพาไปปรุงแต่งต่างๆมันก็เกิดขึ้นไปได้เพราะจิตมันทำงานได้ทีละอย่างเพราะฉะนั้นนะครับไม่ใช่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านสอนผิดนะครับ แต่ มันเป็นวิธีปฏิบัติที่ท่านประสบความสำเร็จมา ท่านก็ออกมาสอนดังนั้นนะครับ ในแง่ ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยฮะ โลกนี้ นะการจะไปสู่เป้าหมายเป้าหมายหนึ่งมันมี หลายวิธีหลายทาง ที่จะเดิน และมันก็มี บางทางนะครับที่มันก็ลดคดเคี้ยวไป แต่ไปถึงปลายทางไหม ถึงบางวิธี ก็อาจจะไม่ลดคดเคี้ยวเยอะนะครับอ้อมนิดๆหน่อยๆก็ไปถึง บางวิธีมันอาจจะตรงเข้าไปเลยอ่า ทีนี้ สิ่งที่ผมกำลังมาเรียนนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าเป็นประสบการณ์ใน เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมา ที่เดิน เป็นทางตรง ผมนะผมก็จะว่าเป็นทางตรง และได้ผลไหม ผมยืนยันว่าได้ผลได้ผลของผมนะครับไม่ต้องถามว่าไปถึงไหนอย่างไรนะครับเพราะนี่เป็นการแลกเปลี่ยนกัน การได้ผลของผมนะครับก็คือผมเปลี่ยนแปลง สภาวะ ภายในการเปลี่ยนแปลงสภาวะภายในเนี่ยครับ เวลามันเกิดขึ้นมันก็ไม่อีนังขังขอบมีปัญหาอะไรก็ตัดสินใจดำเนินการไป อะไรจะกระทบกับเรา ก็รู้ว่ามันเป็นเช่นนั้นวางอุเบกขามันได้นะครับความคิดไม่ปรุงแต่งไปซ้ายไม่ปรุงแต่งไปขวาว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นแบบโน้นจะเป็นแบบนั้นมันตัดสินใจไปตาม ปัจจุบันและ วิธีที่ผมว่าเนี่ย มันคืออะไร นะครับวิธีผมว่าก็คือผมได้ข้อสรุปแล้ว ว่า จริงๆ ปัญหาทั้งหลายของชีวิตเราความทุกข์ทั้งหลายในชีวิตเราที่เกิดขึ้นมาจากความคิดของเรานั่นเป็นข้อสรุปแรกมาจากความคิด และ เราจะทำยังไง ที่จะไปแก้ปัญหาความคิดอันนี้ย้อนนะครับ สรุป ทุกปัญหาทั้งหลายของเรามาจากความคิดนั่นทุกความคิดจึงเป็น สมุทัยนะครับ ที่เราต้อง รู้ว่าการดับความคิดเนี่ยมันทำได้ และมันมีวิธีของมัน อ่า การดับความคิดที่ว่าทำได้คืออะไร ก็ให้เรารู้นะครับพิจารณา ในสิ่งที่ผมเรียนเนี่ยครับว่า จิตมันทำงานอย่างรวดเร็วมากแต่มันทำได้ทีละอย่าง มันทำได้ทีละอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าจะดับความคิด ก็ ให้จิตมันไปทำอย่างอื่นเสียซึ่งไม่ใช่ความคิดนะครับ แล้ววิธีการที่ทำให้จิตไปทำอย่างอื่นคืออะไร ความหมายแต่อดีตที่เราพูดกันมาก็คือการนั่งสมาธิการทำสมาธิ นะลงลึกไปว่าเป็นสมถะเป็นวิปัสสนาเป็นกรรมฐาน ภาษาอะไรทั้งหลายมันก็ถูกสรรสร้างขึ้นนะครับ แต่ในความจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็คือการ ที่เราเนี่ยนะครับไปบริหารความคิดนั่นเอง นะครับ การจะบริหารความคิดได้เนี่ยนะครับก็ต้องทำให้ใจเราเป็นกลางกลางเสียก่อนนะครับ เพราะการบริหารความคิดที่ว่าเนี่ยคือการบริหารให้ไม่คิด นะครับใจมันจึงต้องเป็นกลางกลาง แต่ใจเนี่ยนะครับจะให้มันเป็นกลางกลางเนี่ยมันยาก ถ้าเรายังอยู่ใน โลกที่โอ้ยพูดจา ด่าทอกันนะครับอาชีพก็ต้องเบียดเบียนทำร้ายทำลายคนอื่นอย่างหงุดหงิดโมโหมันก็ไม่เข้าองค์ประกอบ มรรคมีองค์แปดนั่นเองนะครับดังนั้นในความหมายที่ว่าจิตมีกลางๆก็คือ เมื่อเรานะครับไม่ต้องการคิด และต้องรู้ว่าความคิดมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง แล้วก็ใจ ไปจินตนาการถึงอนาคตหรือไปวกวนสู่อดีตนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องความคิดมาจากอันนี้นะครับ เราก็ ไม่คิด ไม่คิดไม่ได้มันยุ่งมันยากวิธีทำให้ไม่คิดก็คือการรู้ตัวตัวพร้อมที่พ่อแม่ครูอาจารย์ให้ดูลมหายใจให้นั่งสมาธิ นั่นท่านให้นั่งเนี่ยท่านไม่ให้หลับไม่ให้ตกเข้าสู่ภวังค์นะครับจะต้องรู้ตัวถ้าเข้าสู่ภวังค์นะชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับก็ต้องมีการเลื่อนกลับอันนั้นสำหรับผู้ที่มีความชำนาญแต่ระดับเราไม่ต้องไปอย่างนั้นรู้ความคิดอย่างเดียว นะครับ พอเรารู้ว่าอ๋อเออความคิดเราเกิดนะเนี่ยเรากำลังโกรธกำลังโมโหกำลังโลภกำลังเงี่ยนกำลังโน่นกำลังนี่ ก็รู้ไประหว่างรู้ไปแล้วนะครับจะปรุงแต่งต่อเราก็ดูลมหายใจ ดูลมหายใจไม่ทันก็เหมือนผมว่าบางทีก็ถูมือ เนี่ยนะถูถูถูหรือใช้ลูกประคำเหมือนที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันก็ความคิดมันก็ไม่ไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการบริหารความคิดเนี่ยนะครับจึงเป็นการเดิน ไปสู่ทาง ที่จะทำให้เรา หลุดพ้น จากตัวตน จากการยึดนะครับ เพราะเมื่อความคิดเรา นะครับมันปล่อยวางไปเรื่อยๆคำว่าปล่อยวางไปเรื่อยๆไม่ใช่เพราะเราไปอยากปล่อยวางมันนะเพราะเวลาเราอยากปล่อยวาง อีกความอยากปล่อยวางมันก็คือความคิดคำว่าปล่อยวางไปเรื่อยๆก็คือเรารู้ตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆนะครับการรู้ตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆนะครับจิตตั้งมั่นก็คือการมีสมาธินั่นเองมีสมาธิรู้ตัวทั่วพร้อมไปเรื่อยๆทำแบบนี้ไป ถ้าทำได้ตลอดเวลานะครับหรือทำได้ทุกขณะจิตที่ระลึกได้นะทำไปทั้งวันเลยครับเนี่ยครับไม่ต้องไปนั่งสมาธิให้เข็ดหลังเข็ดขานะครับทำอย่างนี้ปฏิบัติกันทั้งวัน เห็นผลแน่นอนครับ กราบ อนุโมทนาทุกท่านครับ